และที่ทุกคนเห็นในขณะนี้นะคะ ก็คือเกม Roblox กับ map ดำน้ำนั่นเอง ใน map นี้เราจะต้องทำการดำน้ำให้นานที่สุด หนูจ๊ะ สู้พี่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยตัวเล็กถอยไป
และดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่กลัวเราเลยนะคะ เพราะว่าเราตัวเล็ก <laughs> มาค่ะเกมเริ่มต้นขึ้นแล้ว ตอนนี้นะคะ พี่ก็จะยืนเนียนๆตรงนี้แหละ ในขณะที่ทุกคนกำลังว่ายน้ำอยู่นั้น เราสามารถที่จะไปจัดการเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าเราจะไปจัดการยังไง ตอนนี้ขอยืนแบบนิ่งๆ เขาจะมีไอเทมให้เราสามารถซื้อได้ด้วยนะทุกคน เราสามารถที่จะซื้อแล้วก็ไปแกล้งเพื่อนได้ด้วยนะคะ โอ้โห มีเต็มเลยอะไม่ว่าจะเป็นเออโซ่ตรวน น้ำแข็ง แล้วก็ฉลาม เอาจริงดิ เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็เหมือนจะร่วงกันไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้พี่ยังรอดอยู่ แล้วเจ้านายจะทำยังไง เราต้องเบาๆก่อน เพื่อนๆทุกคนนะคะกำลังกลั่นแกล้งกัน แต่ว่าเราเนี่ยต้องแอบตรงนี้ก่อน เนียนไว้ เนียนไว้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ <laughs> โอเคทุกคน เริ่มตุยกันไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ พี่ว่าเราไปเนียนตรงนี้ดีกว่า แต่ว่าแถบของเรามันเป็นสีเหลืองอะทุกคน ยังไงเขาก็น่าจะรู้ปะ หายใจไม่ออก ตอนนี้นะคะ ก็เหลือแค่ไม่กี่คน อุ้ย มีคนเล่นงานเราแล้วค่ะทุกคน แย่แล้วเหลือ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอาไงดีมันน่าจะมีไอเทมเสริมนะ เราต้องรีบไปหาไอเทมแล้วทุกคน เอ้ยว่ายแล้วว่ายแล้วว่ายแล้ว โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง เก็บก่อนหูยเพิ่มมาเป็นสิบห้า และแล้วเราก็ชนะ เป็นการชนะที่ง่ายมาก แต่ว่าเจ้านาย ดูดิทุกคนจับตาดู รอบนี้เราชนะ แล้ว เออ
รอบหน้าเธอไม่รอดแน่
ถามจริง มาพิสูจน์กันนะคะ ว่ารอบหน้าจะมีใครเล่นงานเราหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มเกมมาแล้ว
รอบที่แล้วฉันเห็นแกเป็นเด็ก
รอบนี้ โอ้โห จัดเลยเหรอ เดี๋ยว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 ต้องรีบว่ายหนีออกไปละ ทุกคนแย่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอุ๊ยเราทำอะไรเพื่อนเราไม่ได้เลย เฮ้ยเด็กคนนี้มันน่า มันน่าหมั่นไส้ โอ้ยโดนโซ่ตัวแล้ว ลูกตุ้มอันนี้มันทำให้เราว่ายไปไหนไม่ได้เลยทุกคน โอ้ my god โอเคหลุดละ เราจะต้องไปหาไอเทมก่อนเดี๋ยวอ๋อเดเดเดเออเก็บก่อน เก็บก่อน จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ต้องแอบแล้วต้องแอบ แล้วจะไปแอบไหนอะไม่รู้อะนิ่งไว้ นิ่งไว้ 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 หรือจะต้องว่ายไปตรงที่ที่มันไม่มีคนนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็เหลืออยู่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ ยี่สิบเจ็ด แล้วอะโอ้โหทำไมมันลดเร็วจังอะโอเค นิ่งไว้ นิ่งไว้ อุ้ยนิ่งไม่ได้แล้ว มันมีคนจัดการเรา โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน มันตาม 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 เอาไงดี เอาไงดี อย่างนี้ต้องเรียกผู้คุมมาช่วย ผู้คุม ช่วยด้วย ผู้คุมมาทำอะไรตรงนี้
โอ้น้องสาวเต้นให้พี่ดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้เลยค่ะ โกโกวาโกชิชิมิอ้า
น้องสาวผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอะไร
เขาน่าจะปวดหัวเป็นลมตับกระสายไตพิการอาหารไม่ย่อยโอ้ดูเต้นต่อไหมคะ
โอ้น่ารักมากเลยเดี๋ยวพี่พาคนนี้เข้าไปเออไปหาหมอก่อนนะ
อย่าทำอะไรเจ๊เฮ้ยผู้คุมนี่มันยุ่งอะไรกับเจ๊เนี่ยผู้คุมรีบไปช่วยเจ้านายเหมียวก่อน
ไม่ว่างเจ้าเหมียวอย่ามาเกะกะมามาน้องสาวเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
จ้า